คนแคนาดาเขาไม่ชอบถ่ายรูปนะคะ แล้วก็วิดีโอนะคะ ฉะนั้นเราต้องดูกาลเทศะด้วยนะ ไม่ใช่ว่าแบบว่าเรา <laughs> ชอบโซเชียลเราจะถ่ายรูปได้ตลอดนะคะ ก็จะสังเกตว่าแอดจะไม่ได้ถ่ายรูปที่แบบว่ามีเขาติดอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าความเป็นส่วนตัวนี่ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็เขาจะไม่ค่อยใช้โทรศัพท์นะคะถึงว่าเทคโนโลยีจะเข้าถึงอะไรเงี้ยนะ แต่เขาก็จะให้ความสำคัญกับการคุยกันต่อหน้ามากกว่าที่จะคุยโทรศัพท์หรืออะไรเงี้ยนะคะในขณะที่เจอกันเนี่ยก็ทุกคนก็จะวางโทรศัพท์ไม่มีการเอาโทรศัพท์มาเล่นหรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็อันนี้ก็ต้องพึงระวังไว้นะคะ เวลาไปต่างประเทศบางที่เขาอาจจะแบบความส่วนตัวนี้ค่อนข้างสูงนะสำหรับพื้นที่ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีความส่วนตัวสูงนะแอดก็จะพยายามมาทำวิดีโอที่ไม่มีคนนะคะ